เวลากินข้าวกินน้ำครับผม เด้อครับกินข้าวนำกัน ก็นี่ก็เที่ยงแล้วนะครับได้เวลาพัก ตอบเพจไปนำกินข้าวไปพร้อมครับ เห็นงานควบครับผมเห็นงานควบ มี ตำบักหุ่งนะครับมื้อนี้ แกงเห็ดนะครับ ไก่ทอดครับผม บ่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ ติดเพจครับผม ออกไปบ่ได้ครับ ครับ กินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้อง เห็นกับข้าวไปแล้วกัน ตำส้มบักหุ่ง ไก่ทอดครับ กับแกงเห็ดน้ำนะครับ เห็ดไปน้ำกินไปพร้อม ก็ ช่วงนี้บ่ได้ปล่อยคลิปนะครับเพราะว่า เปิดเพจหนักนะครับ หนักเอาการครับสามสิบมื้อมื้อนี้ตั้งแต่ เพิ่นประกาศเปิดร้าน นะครับก็ บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดนะครับก็ขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่นะครับ พยายามเฮ็ดให้เบิ่งคือเก่าครับถ้าเพจเบาๆนะครับ หรือว่าเพจซาลงก็มีโอกาสเฮ็ดนะครับ เฮ็ดเพจให้เบิ่งคือเก่า เฮ็ดคลิปนะครับ อาจสิ ในห้องอาจสิบ่ได้เฮ็ดนะครับ บรรยากาศภายในห้องอาจสิบ่ได้เห็นคือเก่าครับผม หรือว่า ตอนออกกำลังกาย ก็โดยรวมนะครับภายในห้องก็สิบ่ได้เห็นนะครับ อาจสิบ่ได้เข้าเชิงลึกนะครับอาจจะเป็นบรรยากาศแบบ ผิวเผินนะครับ อาจจะเป็นภายนอกนะครับส่วนมาก ก็ คุยกันเล่น ถาม กับคนป่วยอยู่ภายนอกนะครับ ภายในอาจสิบ่ได้ค่อยได้เห็นนะครับอาจสิบ่เห็นเลยนะครับหรืออาจสิ มีก็มีหน่อยนะครับ มีก็สิมีหน่อย นี่ก็เพจเริ่มซ่าแล้วครับ ในเวลาพักเที่ยง ก็เลยถือโอกาส เอาจักหน่อยนะครับ ผมก็หาโอกาสดีๆคือกัน หาโอกาสจะได้เฮ็ดคลิปคือกันนะครับเพราะว่า คลิปอันเก่าก็คงสิได้รู้กันแล้วนะครับว่า โดน ลบไปหมดแล้วครับ สร้างกับมือเจ้าของกับลบ เองเจ้าของเนี่ยนะครับแต่ถามว่าเสียดายบ่ก็เสียดายครับ ว่ามัน ใกล้สิผ่านแล้วนะครับ ใกล้สิมีรายได้เข้ากระเป๋าแล้วครับ แต่ว่า ในเมื่อเบื้องบนเพิ่นสั่งมาครับเราก็ต้อง ทำตามนะครับ ไปตามเกมครับผม ก็ต้องลบครับ ก็เสียดายอยู่พี่น้องเอ้ย เงินเดือนที่เข้ากระเป๋าแล้วนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับสร้างเอาใหม่ ชีวิตบ่สิ้นก็ดิ้นกันไปครับ สู้กันต่อ คือจั่งเพิ่นเว้าเราบ่ตายฮะหาใหม่ครับ บ่ตายก็หาเอาใหม่ มันก็ ถ้าถามว่า มันยากบ่นะครับ กับการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่า มันบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบ คือเก่านะครับ เข้าเชิงลึกบ่ได้คือแต่ก่อนมันก็ เป็นอิหยังที่ยากอยู่ครับ สำหรับ สิเฮ็ดให้ คนติดตามหรือว่าคนเข้ามาเบิ่งคลิป คลิปคลิปหนึ่งเนี่ยมันยากนะครับ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดแล้วแต่ตั้งใจสิเฮ็ดแบบนั้นก็เฮ็ดเฮ็ด สุ่มสี่สุ่มห้าไปมันก็บ่มีประโยชน์ครับ ผมก็อยากสิ เฮ็ดคลิปที่มันแบบ เฮ็ดไปแล้วคนเบิ่งก็ได้ความรู้ได้สาระ หยังไปนำแม่นว่าเฮ็ดมาลำมาลอยไปผมก็บางเทื่อผมก็บ่อยากลงครับ เอาลงไปมันก็ เปล่าประโยชน์ครับ ผมจึง เนี่ยสาเหตุที่ผม ออกมาเว้าให้ฟังนะครับ มันอาจสิ เข้าเชิงลึกบ่ได้คือแต่ก่อนนะครับ อาจสิได้แค่ผิวเผินนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับ ผู้ติดตามทุกๆท่านแล้วก็ ผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ อาจจะเข้ามาแล้วเอ๊ะคือจั่งบ่มีคลิปนะครับเนื่องจากว่าผมได้ลบคลิปตามที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ มันสวนกระแสครับ สวนกระแส มันดังโพดครับ มันดังโพด ก็เลยโดนครับ แต่ว่าทาง YouTube บ่มีปัญหานะครับ ทาง YouTube นี่ผ่านตลอดแบบสร้างรายได้แล้วนะครับ ก็ถ้าบ่โดนบ่โดนลบก่อนนะครับบ่โดนสั่งลบก่อนก็ ปีใหม่นี่นะครับ บ่น่าสิถึงปีใหม่ก็สร้างรายได้แต่ละ ก็ก็เป็นธรรมดาเราเป็นคนน้อยครับ ถ้าเป็นปลาตัวน้อยเราก็ต้อง ทำตามนะครับ เป็นผู้น้อยก็ต้อง ฟังคำสั่งของผู้ใหญ่ ก็สิพยายามนะครับพยายาม นำเสนอคลิปคือเก่านะครับ พยายามสู่บ่ถอยครับบ่ถอย ก็ ขอบคุณนะครับยังเป็นกำลังใจมาตลอดยังบ่ถิ่มบ่ปากันครับยังติดตามกันอยู่แล้วก็ ยังมียอดคนติดตามเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ อาสิ เมื่อวานก็บ่ได้ลงนะครับเมื่อวานก็อยู่กับเพจเบิดมือเบิดเว้นนะครับ แต่เช้าฮอดค่ำเมื่อยครับ เอาจนตาลายไปแล้วครับโทรศัพท์สองเครื่อง ตอบนะครับ เพราะว่า จะมีอยู่สองคนนะครับซอยกันตอบเพจนะครับกับ ที่คนหนึ่งเพิ่นกะ จะมี คนเขามานวดเพิ่นกะต้องเข้าห้องนะครับ ก็เหลือผมผู้เดียว นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ว่าผมบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะครับ ถ้าได้เข้าเพจก็แล้วเลยแหล้วครับ นี่นะครับ ตามที่เห็นนี่นะครับ นะครับอีกเครื่องนึงก็ที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ครับสองเครื่องพร้อมกันนะครับเอาจนตามืดตามัวตาลายไปแล้วครับ บางทีจนหมอสั่งหยุดแล้วครับมันตาลายครับ บางทีเพิ่นก็เอาเข้าห้องเช็คให้นะครับ เพราะว่าเวลาย่างโดนๆมันวิวครับ คือคนจะเป็นลม ว่า ปัญหามันเกิดจากที่ถ้าเรา จดจ่ออยู่กับ โทรศัพท์ครับจ้องเบิดมือเบิดเว้นนะครับ แสงมันเข้าตา ก็เฮ็ดให้สายตาเรานี่อ่อนล้า เวลาย่างก็สิวิววิววิวเนี่ยนะครับ วันก็ ว่าสิเฮ็ดอยู่นะครับ ตัดสินใจว่าสิเฮ็ดอยู่แต่ก็บ่ไหวครับเวียนหน้าแฮงเมื่อวานนี่ วานนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นมานวดเพิ่นก็ นั่งเล่นอยู่ข้างนอกกันนะครับ ผมก็เข้าไปอาบน้ำมานะครับ เข้ามาก็หน้ามืดครับ ก็เลยลงตัวลงนอนครับ นอนให้มันหายก็ว่าสิออกไปนะครับ เพิ่นก็ว่าหยุดก่อนหมอเพิ่นก็อาการบ่ค่อยดี ก็เลยบ่ได้เฮ็ดครับก็ขอโทษหลายๆครับ เมื่อวานบ่ได้ปล่อยคลิปให้เบิ่งนะครับ ก็เลยเอามาเว้าให้ฟังนะครับถ้ามีโอกาสก็สิได้เฮ็ดแหล้วครับตอนแลงนะครับ ตอนแลงก็สิเฮ็ดคือเก่าครับ แต่สำหรับมื้อใดบ่มีเพจนะครับ ก็สิได้เฮ็ดเต็มที่ครับ มื้อใดบ่มีเพจนะครับ ก็สิได้อัดเต็มที่นะครับ จะสิเป็น แบบใดแบบใดเนี่ย ติดตามกันเอานะครับ จะบอกไว้ก่อนว่าอาจสิบ่เห็นบรรยากาศภายในหรือว่า เกี่ยวกับผู้ที่มานวดนะครับอาจสิบ่ได้เข้าลึก
โอ้ยแขนออกมา
นะครับ อาจสิแค่ถามกันเผินๆนะครับ สิบ่ได้จี้คือแต่ก่อนนะครับ อาจจะเป็นแบบ เก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งแบบนั้นแบบนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ตั้งแต่เปิดมานะครับ สาม สี่ ห้ามื้อมานี่ก็ มีคนป่วยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ สำหรับ ผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ ที่ตรงนี้เพิ่น เป็นร้านนวดนะครับ นวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะอยู่ที่ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สามารถทักเข้ามาในเพจเลยนะครับเพจร้านนวดเพื่อสุขภาพนะครับอยาก รายละเอียดก็ทักเข้ามาเลยครับ ว่าโทรเข้ามาโดยตรงอะไรครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งนะครับจำเบอร์นี้ไว้ด้วยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งครับโทรมาหาเพิ่นกับปรึกษาการกัน ผมก็บอกได้แค่นี้แหละครับ เขาลึกก็นี่บ่ได้ครับเดี๋ยวโดนอีก บ่ดังก็มีคนตามหาดังหลายก็มีคนสั่งหมด โอ้ เฮ็ดคลิปดีหลายก็ถือบน บ่เฮ็ดก็ถือจม เออ เป็นไปไล่ต่างเนาะ ประเทศเฮา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับแล้วไว้ให้ผมกินข้าวกันพอมีแห้งครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ยังติดตามกันบ่ถิ่มบ่ปากันครับ สวัสดีครับ